หลังจากว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างโทนี่ รากแก่นและแก้ว จริญญาได้ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งสุดชิคออกมาให้แฟนๆนั้นได้ชมกันนะครับก่อนที่จะเข้าพิธีวิวาห์ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้ ก็เกิดประเด็นดราม่าเมื่อมีคนวิพากษ์วิจารณ์ภาพที่สาวแก้วเนี่ยยกเท้าขึ้นไปพาดบริเวณคอนโซลหน้ารถว่าไม่เหมาะสม และบอกว่าเป็นการลบหลู่แม่ย่านาง ล่าสุดแคนดี้ รากแก่นพี่สาวของหนุ่มโทนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจีส่วนตัวบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ตามอ่านเรื่องนี้อยู่แล้วก็เข้าใจว่ามีส่วนน้อยที่ดราม่าแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อใคร เพราะเจ้าตัวก็ไหว้แม่ย่านางรถตลอด พร้อมกับอธิบายว่าถึงโทนี่กับแก้วเนี่ยจะดูเป็นสายแฟชั่นสมัยใหม่ แต่ทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็เป็นสายธรรมะทำบุญ นั่งวิปัสสนาและตอนนี้ก็ละเว้นเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวเชื่อในความดีของทั้งสองคนครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ